โรงเรียนเกษตรกรข้าวบ้านสนามชัย ตำบลกุดแห่ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 มีสมาชิกจำนวน 15 ราย มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และพัฒนาทักษะด้านการอารักขาพืชของเกษตรกร ผ่านการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร และเพื่อพัฒนากลุ่มเกษตรกรให้เป็นโรงเรียนเกษตรกรต้นแบบ ด้านการจัดการศัตรูพืชสำหรับขยายผลกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรสู่กลุ่มเกษตรกร โรงเรียนเกษตรกรข้าวบ้านสนามชัย ตำบลกุดแห่ จัดขึ้นทั้งหมด 5 ครั้ง 5 หลักสูตร ครั้งที่ 1 เป็นการประชุมชี้แจงวัตถุประสงค์ แนวทางการเรียนรู้ ร่วมกันวิเคราะห์กลุ่ม กำหนดข้อตกลงการเรียนรู้ร่วมกัน กิจกรรมแบ่งกลุ่มสัมพันธ์ กำหนดและจัดทำแปลงเรียนรู้ ครั้งที่ 2 เป็นการทดสอบความรู้ก่อนการเรียนรู้ การเตรียมดิน เมล็ดพันธุ์ และระบบนิเวศพื้นฐานในแปลง ครั้งที่ 3 สำรวจและวิเคราะห์ระบบนิเวศ ศัตรูข้าว ศัตรูธรรมชาติในช่วงระยะกล้า การจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน การใส่ปุ๋ย และการกำจัดศัตรูพืช และวัชพืชในนา ครั้งที่ 4 ในช่วงระยะข้าวแตกกอ จะมีการสำรวจและวิเคราะห์ระบบนิเวศ ศัตรูข้าว ในระยะแตกกอ การจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน การผลิตและการใช้สารชีวภัณฑ์ในการควบคุมศัตรูพืชในนาข้าว และครั้งที่ 5 ในช่วงระยะข้าวตั้งท้อง เป็นการศึกษาการกำจัดข้าวพันธุ์ปน การเก็บเกี่ยว และการดูแลรักษาผลผลิต สรุปผลการดำเนินกิจกรรม และการวางแผนการขยายผลสู่การเรียนรู้ในชุมชนต่อไป การจัดกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรข้าวบ้านสนามชัย ตำบลกุดแห่ ทำให้เกษตรกรสามารถที่จะนำความรู้จากการอบรมไปบริหารจัดการศัตรูพืชในพื้นที่ของตนเองได้ อีกทั้ง โรงเรียนเกษตรกรข้าวบ้านสนามชัย ตำบลกุดแห่ ยังสามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้แก่เกษตรกรในพื้นที่ และพื้นที่ใกล้เคียงได้อีกต่อไป